สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า 5 นาทีกับ Crypto Teller ก็เป็นช่วงของการสอนวิเคราะห์ราคา Bitcoin Ethereum BNB และ Cardano ทั้งกระดาน Bitkub และ Binance มาดูว่าวันนี้แนวโน้มเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มีจุดที่น่าซื้อน่าขายตรงไหนไหม ก็คลิปนี้เนี่ยเป็นเพียงการสอนวิเคราะห์กราฟว่าไปตามกราฟเท่านั้น ไม่ได้เป็นการชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยที่ตัวของ Bitcoin นะครับ ก็เรียกได้ว่าเมื่อวานเนี่ยตื่นเต้นกันอย่าง โอ้โห ตื่นเต้นกันสุดๆนะครับ เพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยเดี๋ยวให้ดูแท่งชั่วโมงนะ เปิด volume ปุ๊บ ต้องดูวันนี้ถึงจะตื่นเต้นนะครับ <laughs> นี่เพื่อนๆเห็นอะไรไหมเนี่ย ตอนทุ่มกว่าเนี่ยนะครับ อยู่ดีๆนะ volume ขายเนี่ยโอ้มหาศาลนะครับ มาจากไหนก็ไม่รู้นะ อยู่ดีก็เทขายอย่างมหาศาลเลยนะต้องเปิดอันนี้ นะแล้วช่วงที่เนี่ย volume ขายเนี่ยช่วงประมาณ1ทุ่มถึง2ทุ่มเนี่ยที่ volume ขายมหาศาลเนี่ยเราลองดูตัว dominance 1ทุ่มใช่ไหม1ทุ่มเมื่อวาน เห็นไหม1ทุ่ม2ทุ่มเนี่ยเขียวแบบ เขียวพุ่งๆเลยนะ dominance ตรงนี้หมายความอะไรหมายความว่าคือส่วนแบ่งการตลาดที่ Bitcoin เปรียบเทียบกับตัว altcoin อื่นๆซึ่ง อันนี้หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าไอ้ราคาที่ Bitcoin ที่มันคอยลดลงเรื่อยๆเนี่ยคือเจ้าเขาถูกเพื่อเก็บของเงินเนี่ยมันอันนี้เห็นไหมเงินมันเพิ่มขึ้นแต่ราคามันลดลงนั่นหมายความว่ามันมีคนบางกลุ่มเนี่ยพยายามทุบเพื่อเก็บของ Bitcoin เข้ากระเป๋าของเขาเองอยู่นะครับก็เนี่ย <laughs> เป็นสัญญาณว่าโหเจ้าทุบไปอย่างแท้จริงนะครับเมื่อวานเรียกได้ว่าตื่นเต้นกันทั้ง ในไลฟ์สดแล้วก็ในห้องไลน์เลยนะครับก็เมื่อวานเนี่ย ที่ผมดูไว้นะสำหรับตัว Bitcoin เนี่ยตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้ดูรายละเอียดเยอะนะครับเพราะทุกคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันจะลง <laughs> มันลงอยู่แน่ๆนะลงทุกตัวนะครับเมื่อวานเรียกได้ว่าโอ้โห โหดหินมากเลยนะครับ วันนี้มีตัวไหนที่ volume เข้าหรือเปล่าเปิดมาแดงหมดเลยนะครับมีตัวของรูนะบวกไป 1% และ volume เข้าเช้านี้ ก็ยังไม่ค่อยน่าสนใจนะทรงก็ยังไม่ใช่ทรงขาขึ้น กลับมาดูตัวของ Bitcoin แล้วกัน Bitcoin เองนะครับมีจุดที่น่าสนใจนะครับตรงนี้นะจุดแรกก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าเฮ้ย Bitcoin เนี่ยภาพ Time Frame Day นะครับ Time Frame Day เขาเนี่ยทำสามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหม ทำสามเหลี่ยมแบบนี้ ต้องเป็น Day สิ ภาพ Time Frame Day ค่อยชัดหน่อย RSI Time Frame Day นะครับของตัว Bitcoin ทำ ลากใหม่ดีกว่านะครับ ปึ๊บ นี่มันทำเป็นกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้นะ นี่ กรอบสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ซึ่งผมบอกว่า เอ้ย ถ้าตัว Bitcoin เองนะครับทำราคาเนี่ยต่ำกว่า low ล่าสุดที่ประมาณ 20,000 ปิดตรงนี้ไปก่อน ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ 28,800 เนี่ย ถ้าเขาทำราคาต่ำกว่าตรงเนี้ยนะครับ อาจจะทำให้เกิด bullish divergence ได้นะ ถ้าเกิดราคามันย่อลงมาต่ำกว่าแต่ RSI นะ RSI เนี่ยอยู่สูงกว่า เดิมนะ อยู่สูงกว่าเดิมคืออยู่สูงกว่า 20 22 นะครับ ถ้า RSI เนี่ยมันย่อไม่ถึง 22 แต่ราคาเนี่ยต่ำกว่า low เดิมเนี่ยมันจะบังคับเกิด bullish divergence ที่ใหญ่มากๆใน time frame day นะครับ ใน time frame day นะ ดังนั้นเองนะครับ ผมมองว่าตัว Bitcoin เนี่ยอาจจะย่อลงมาจบแถวๆนี้แล้วค่อยดึง เด้งกลับขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ ก็เป็น อีกกรณีหนึ่งที่มันน่าสนใจสำหรับ time frame day นะ ก็กลับมาดูภาพ4ชั่วโมงกันบ้าง ภาพ4ชั่วโมงวันนี้ที่ผมมองไว้นะ ที่มาว่าเรามองกันไว้คืออะไรครับ ว่าเฮ้ย4ชั่วโมงเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มองเป็นการ จริงๆแล้วเนี่ย4ชั่วโมงเนี่ยมองเป็น bullish divergence หรือมีสัญญาณกลับตัวแล้วได้ไหมอ่ะแล้วก็ลากดูกันนะ ตรงนี้ เห็นไหม divergence คืออะไร divergence ก็คือราคาเนี่ยทำต่ำลงนะครับ แต่โมเมนตัมสูงขึ้นนะ เป็นการขัดแย้งก่อนของราคา แล้วสุดท้ายเองราคาก็จะเป็นไปตามตัวของโมเมนตัมนะครับ แต่เมื่อมีสัญญาณกลับตัวไม่ได้หมายความว่ามันจะกลับเป็นทรงขาขึ้นเสมอไป มันอาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาแบบนี้นะครับ เพราะมีสัญญาณ divergence แต่นะครับ แต่ หลังจากที่เกิดสัญญาณ divergence มีแรงซื้อผลักดันกลับเข้ามาแล้ว เราก็ต้องมาดูต่อว่ากราฟมันไปได้ไหม หรือเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อ เช่น สมมุติว่ามันเกิด divergence ตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต้องมาดูว่า เอ้ย ไอตัว Bitcoin เนี่ย มัน step แรกนะครับ มันผ่านเส้นกลาง Bollinger Band ได้ไหม ถ้าผ่านได้ ไอ้ถ้าผ่านไม่ได้ มันอาจจะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีแนวต้าน เช่น เอ้ย ผ่านเส้นกลาง Bollinger Band ได้แล้วนะครับ แนวต้านถัดไปก็คือ 32,000 ผ่านได้ไหมอ่ะ แบบนี้นะครับ หลังจากที่มีแรงซื้อผลักเข้ามาแล้วก็จะต้องลองดูนะครับ ว่าเอ้ยแนวต้านแนวไหนเนี่ยที่เขาจะ จุดที่น่าสนใจจุดที่ต้องเฝ้าระวังแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับตัวของ Divergence ภาพของ BTC ผมยังเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับ ว่าถ้าหลุด 30,000 เนี่ย ผมมองไว้ที่นะครับ 28,000 27,000 เลยนะครับ ก็จะสอดคล้องกับทฤษฎีที่ผมวางไว้นะ Time Frame Day นะครับ ว่าเอ้ยใน Time Frame Day เอง มันเนี่ยจะเกิด bullish divergence ถ้ามันย่อลงมาต่ำกว่า low เดิมนั่นเองนะครับณวันนี้เราลุ้นอะไรนะครับ เราลุ้น ว่ามันจะเบรกเส้นกลาง Bollinger Band ไหมนะครับ ถ้าเบรกไปได้แล้วผมก็ค่อนข้างโล่งใจ step เลยนะครับ แล้วใครที่รับของไว้เมื่อวานเนี่ย อย่างเช่นตัวของผมเองเนี่ย ผมเข้าตัวของ Bitcoin Position Long ไว้นะ ส่วนตัวเนี่ยผมเข้าไว้ที่เนี่ย 30,750 นะครับ แต่ถ้าใครจะเข้าเนี่ยควรจะ ตั้ง position sizing ให้ดีๆนะครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ตั้งไว้แบบนี้นะ ถ้าเกิดผมเข้าไว้ที่ 30,750 เนี่ย stop loss ของผมนะครับ นี่ low นี้นะ ประมาณ 30,400 นะครับ stop loss ของผม แล้วก็ตัว take profit เนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 31,500 แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดผมเสีย 1 ส่วน ถ้าเกิดผมได้ 2.35 เท่าของความเสี่ยงแบบเนี้ยนะ ถ้าเกิดผิดทางเนี่ยผมก็ได้เก็บนิดหน่อย ถูกทางกินคำโตแบบนี้นะครับ ที่กลยุทธ์ที่ผมลองไว้เมื่อวานนะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะ <laughs> แต่ก็บวกมาแบบเปอร์เซ็นต์2%เท่านั้นเองนะครับ ก็ต้องมารอดูว่าไม้เนี่ยจะรอดหรือไม่ บิตคอยจบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังลงอยู่เนาะ มีสัญญาณกลับตัวคือ bullish divergence ในภาพ time frame 4 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้ว แต่เรายังบอกไม่ได้เลยนะครับว่าเกิดสัญญาณ bullish divergence แล้วจะไปยังไงต่อนะครับ ก็ต้องรอดูตลาดต่อไปสำหรับราคาไทยเอง ราคาไทยเองนะครับ มีแนวต้านหรือเส้นกลาง Bollinger Band ที่ราคา 1 ล้านประมาณ 1,38,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดมันขึ้นเพื่อลงต่อล่ะผมก็ยังเน้นย้ำเสมอนะครับว่ารอกันที่ราคาประมาณ 1 ล้านบาทถึง 968,000 ได้นะครับสำหรับราคาไทย ตัวของ BNB เองภาพ 4 ชั่วโมงมี Divergence ไหม BNB ภาพ 4 ชั่วโมงจะสังเกตเห็นว่าไม่มี Divergence นะครับ เหมือนตัวของ Bitcoin ก็ลงมานะครับ แต่ BNB นะลงมายังไม่ถึงเป้าที่เรากำหนดไว้นะ เรามองเป้าไว้ที่เท่าไหร่ เรามองเป้าไว้ที่ตรงกรอบนี้ใช่ไหม 269 เหรียญถึง220 269 ถึง 249 ดังนั้น BNB เนี่ยก็ยังย่อมาไม่ถึงเป้านะครับ แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวได้ ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวด้วย ดังนั้นผมยังมองว่า BNB อาจจะย่อต่อไปได้นะครับ ถึงแม้ถ้า Bitcoin เนี่ยมันจะขึ้นไปแล้วเนี่ย BNB อาจจะขึ้นได้นิดหน่อยนะครับ มันไม่มี ปัจจัยอะไรที่จะทำให้มันขึ้นนะเนาะสำหรับตัว BNB มารอแถวๆ269 249 นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่าอาจจะมีการขึ้นเล็กๆ เพื่อลงต่อได้นะ มันไม่น่าจะลงพรวดเดียวเลยนะครับ เนาะสำหรับตัว BNB ราคาไทยนะครับ ราคาไทยภาพ 4 ชั่วโมง ราคาไทยภาพ4ชั่วโมงเองก็ยังไม่ถึงจุดที่เรากำหนดไว้เหมือนกันนะเรากำหนดไว้ที่เท่าไหร่ที่ 8,600 ถึง 8,000 นะครับตรงนี้ก็ยังย่อไม่ถึงเนาะก็รอดูแถวๆนี้นะในการช้อน BNB วันนี้ก็ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับในการเป็นการลงที่ไม่มีสัญญาณกลับตัวใดๆเลยนะครับสำหรับตัวของ BNB เนาะวันนี้ก็จะเร็วๆหน่อยนะมันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจหลังจากที่เจ้าเขาทุบเก็บของนะแล้วก็ต้องรอตลาดเขาเรียกว่ารอตลาดเนี่ยปรับสมดุลกันให้เสร็จก่อนนะครับสำหรับตัวของ Ethereum มีจุดที่น่าสนใจไหมเมื่อวานเราดูกันไว้ว่า Ethereum เอง มองเป็น bullish divergence ได้นะเนี่ย Ethereum นะครับ มองเป็น bullish divergence ได้หรือจะมองว่า Ethereum มีสัญญาณกลับตัวแล้วนะครับเช่นเดียวกับตัวของ Bitcoin นะเห็นไหมราคาต่ำลงแต่โมเมนตัมสูงขึ้นเกิดสัญญาณ bullish divergence ในภาพ4ชั่วโมงอาจจะมีแรงซื้อเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะซื้อเยอะหรือซื้อน้อยแค่ไหนนะแต่ว่ามีสัญญาณกลับตัวแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของ Ethereum นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะถ้าการกลับตัวนี้มันขึ้นเพื่อลงต่อล่ะเรามารอกันที่ 1,720 ที่เป็นแนวรับเดิมของเขานะตรงเนี้ยหรือไม่แนวรับเดิมเนี่ยที่ย่อลงมาแล้วไม่หลุดเลยสำหรับตัวของ Ethereum ราคาต่างประเทศนะครับมีสัญญาณกลับตัวเรียบร้อยแล้วในภาพ4ชั่วโมงแต่เราจะต้องมารอดูว่าเขาขึ้นไปแล้วแต่เส้นกลาง Bollinger Band จะผ่านหรือไม่นะตัวของราคาไทยก็เช่นเดียวกันนะครับราคาไทย ย่อลงมาที่ 60,000 เรียบร้อยแล้วนะครับ 60,000 บาท ราคาไทยก็มี Divergence เหมือนราคาต่างประเทศนะก็อาจจะมองว่าอาจจะลงมาจบแค่นี้แล้วไหมแต่ เราไม่รู้นะครับเราจะต้องรอขึ้นไปทดสอบเส้นกลางก่อนถ้าไม่ผ่านเนี่ยอาจจะย่อลงมาที่ 60,000 ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครช้อนตรงนี้ก็อย่าลืมตั้ง stop loss ไว้ที่ low ล่าสุดของ Ethereum ด้วยนะแต่ถ้า กล่องเนี่ยเอารับไว้ไม่อยู่นะครับเรารอที่ 55,600 บาทนะครับแนวรับแนวต้านของเขาก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 62,000 ได้นะสำหรับตัวของ Ethereum อ่ะมาดูตัวของ Cardano กันบ้างสำหรับตัวของ Cardano เองนะครับ Cardano ภาพ4ชั่วโมงมี Divergence ไหม Cardano ภาพ4ชั่วโมง ดูซิโมเมนตัมยก low ขึ้น โมเมนตัมยก low ขึ้นแล้วตัวของราคาล่ะราคา ยกต่ำลงนะครับ ADA หรือ Cardano มี Divergence นะก็มีโอกาสชิงโชคนะครับ <laughs> ที่จะกลับขึ้นไปนะโอ้โห BNB ลูกรักผมนี่ไม่มี Divergence เลยนะ Cardano มีตัวเดียวนะครับก็ มีลุ้นนะครับที่จะกลับไปที่เส้นกลาง Bollinger Band แต่ก่อนที่จะวิเคราะห์ ต่อไปเนี่ยนะครับผม อยากให้ ต้องบอกว่าสาย spot เนี่ยอย่าเพิ่งไปช้อนเนาะรอเขากลับตัวเป็นตัวกลับเป็นทรงขาขึ้นก่อนแล้วเราค่อยไปช้อนดีกว่านะครับดีกว่าตรงนั้นนะส่วนตอนนี้สายใครที่เล่นเสี่ยงหน่อยเนี่ยจะเล่นยังไงสำหรับตัวของ Cardano นะมีสัญญาณ Divergence แล้วสมมติคุณเข้าไปที่เนี่ยเข้าราคาปัจจุบันเลย 1.123 เนี่ยคุณก็ลองดูเนี่ยถ้าคุณเข้าตอนนี้เรา stop loss ข้างล่างนะครับผมว่าแนวต้านแรกที่เราจะมองคือเส้นกลาง Bollinger Band ใช่ไหม ก็ลองดูว่า risk reward ratio กี่เปอร์เซ็นต์ประมาณ 5.6 เท่า ถ้าเกิดมันถูกทางคุณได้ 5 เท่า ถ้าเกิดผิดทางคุณเสีย 1 เท่าเนี่ยคุณโอเคหรือเปล่านะครับพอถ้าเกิดมันจะไปต่อเนี่ยมันไม่ควรทำ new low แล้วนะครับเราเลย stop loss ที่ low เดิมนั่นเองนะครับกับตัวของ Cardano แต่ถ้ามันหลุดนะ ถ้ามันหลุดราคาลงมาข้างล่างเนี่ยผมมองนะครับที่1เหรียญนะครับ1เหรียญสำหรับ Cardano สำหรับราคาไทยเองนะครับก็อย่างที่บอกไปนะว่าเอ้ยราคาไทยนะราคาไทย ถ้าหลุดกล่องโอ้ยังไม่หลุดกล่องนะยังไม่หลุด 78% เลยนะครับก็ยังมองเป็นแนวรับได้อยู่ ที่โซน 37.73 35.21 นะครับก็มี bullish divergence นะอย่างที่ผมบอกไปว่าเฮ้ยถ้าอยู่ในกล่องนี้แล้วมีสัญญาณbullish divergence เนี่ยเราน่ามาเสี่ยงนะครับน่ามาเสี่ยงอยู่เล็กน้อยนะในการที่เอ้ย มันก็น่าช้อนอยู่เล็กน้อย นะครับแต่ก็ลองดูนะแล้วก็ stop loss ที่ low ล่าสุดของตัว Cardano นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เนาะ สำหรับใครเนี่ยที่ ยังไม่ได้มีของเนี่ยคุณก็คำนวณ position sizing หรือว่าตัวของ Money Management ให้ดีๆนะครับในการที่จะเข้าซื้อนะ ก็ผมมองว่าวันนี้นะอาจจะมีการกลับตัวขึ้นซะส่วนใหญ่นะครับยังไงก็วางแผนกันให้ดีๆนะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในวันต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ